สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ จากการเปิดไพ่ทำนายดวงมาในหัวข้อ คุณจะสมหวังและสำเร็จในเรื่องอะไรก่อนสิ้นปีนี้นะคะ ผ่านพลังงานจากไพ่ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอ สิ่งไหนดีก็รับกลับไปเพื่อเป็นกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอามาเครียด เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวมารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ รับฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางก็พอ ใบแรกนะคะ King of Pentacles เตรียมตัวรับทรัพย์รับโชคกันแบบจัดเต็มกันเลยนะคะ เป็นจังหวะชีวิตของการสร้างรายได้นะ ของการคว้าเงินนะคะ จะได้เงินตามที่คาดหวัง อาจจะเป็นเงินที่มาจากน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณก็ได้นะคะ มาจากการทำงาน มาจากความขยันนะ ความมุ่งมั่นตั้งใจของตัวคุณเองนะ เงินที่มาจากการลงมือทำ หรือจากการที่คุณได้รับโอกาสที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ อาจจะเป็นเจ้านายของเรา หัวหน้าของเรานะ หรือผู้ใหญ่ที่เรานับถือที่จะหยิบยื่นโอกาสให้กับคุณนะคะ เป็นโอกาสที่เหมือนจะช่วยพลิกชีวิตของคุณให้ดีขึ้นนะ ทำให้คุณสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ แล้วก็ทำให้คุณมีเงินมาใช้จ่ายนะ มาซื้อในสิ่งที่คุณอยากได้นะคะ เหมือนมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาชุบชีวิตของเรานะ ทำให้เราแบบฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ หนึ่งดาบเป็น โชคชะตาที่จะมีเรื่องของการต่อสู้ฝ่าฟัน หรือการต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างนะคะ หากคุณต้องตัดสินใจในเรื่องที่มันอาจจะสร้างความยากลำบากนะ เราก็พยายามมีสติใจเย็นๆ แล้วก็ตัดสินใจด้วยเหตุและผลอย่าใช้อารมณ์นะ ถ้าเราโกรธโมโหอยู่ อย่าเพิ่งทำอะไรในตอนนั้นนะคะ เพราะอาจจะตัดสินใจผิดพลาดได้นะ โดยเฉพาะถ้าต้องตัดสินใจเรื่องเงินนะคะ เนี่ยเพราะว่าไพ่หนึ่งดาบก็ไพ่กับใกล้กับไพ่เงินด้วยนะ ถ้าจะลงทุนทำอะไร ที่มันเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆ ก็ขอให้รอบคอบให้มากขึ้นด้วยนะคะ มีไพ่สตาร์ด้วยนะคะ จะมีชื่อเสียงในสายงานที่คุณทำอยู่นะหรือในแวดวงสังคมที่คุณทำงานอยู่นั่นแหละนะคะอาจจะมีคนยอมรับในความรู้ความสามารถของคุณมากขึ้นอาจจะให้โอกาสในการแสดงความรู้ความสามารถก็ได้นะคะ งานที่เกี่ยวกับด้านการบันเทิง ดารานักแสดงนักร้อง หรือคุณอาจจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็ได้นะที่จะมีคนรู้จักคุณมากขึ้นอาจจะมีคนมาจ้างงานคุณรีวิวสินค้าก็ได้นะคะหรือถ้าใครขายสินค้าผ่านสื่อออนไลน์ก็จะขายดิบขายดีมีกำไรนะมีลูกค้าใหม่ๆเพิ่มขึ้น แล้วก็ไพ่สตาร์ยังเป็นไพ่แห่งความสมหวังด้วย หากคุณปรารถนาอยากได้สิ่งใดมีความฝันอะไร ก็มีโอกาสที่จะเป็นจริงได้นะจะได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะ มีไพ่5ไม้เท้า อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้ง อาจจะเป็นในครอบครัวของเรา หรืออาจจะเป็นในที่ทำงานของเราก็ได้ แต่ว่ามันเป็นความขัดแย้งที่มันสามารถคุยกันได้ สามารถเคลียร์กันได้นะคะ อย่างเช่นถ้าเราทำงานกับคนหมู่มาก ทำงานแบบเป็นทีมงานเดียวกัน มันก็ต้องมีบ้างแหละที่มีความคิดเห็นที่ขัดแย้งกันไม่เข้าใจกัน คือถ้าคุยกันด้วยเหตุและผลไม่ใช้อารมณ์นะก็สามารถที่จะหาข้อสรุปมีข้อตกลงแล้วก็สามารถทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ แต่ก็หลีกเลี่ยงอย่าไปอยู่ในที่ที่แบบคนแออัดอย่างเช่นถ้าเรา ไปในสถานที่ที่เขาจัดงาน อาจจะเป็นพวกงานคอนเสิร์ตหรืองานเกี่ยวกับงานรื่นเริงต่างๆ เราก็ต้องระมัดระวังตัวไว้ด้วยนะคะ อัศวินเหรียญมีโชคลาภจากการเดินทางนะคะ ใครที่มีแผนเดินทางช่วงนี้ก็จะประสบความสำเร็จดีนะมีเกณฑ์ได้เดินทางหรืออาจจะเป็นเรื่องของการออกรถใหม่ มียานพาหนะคันใหม่ก็ได้นะคะ ใครที่ทำงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆ ช่วงนี้ก็จะประสบความสำเร็จดี เหมือนการเดินทางมันจะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดี อาจจะหอบเงินหอบความสำเร็จกลับมาก็ได้นะคะก็ค่อนข้างดีมากๆนะมีโชคลาภนะจากการเดินทาง โชคลาภนะคะจากงานที่คุณทำด้วย2ดาบนะคะก็อาจจะบ่งบอกถึง การที่คุณเจออุปสรรคปัญหาต่างๆ เราอย่าเพิ่งคิดในแง่ลบที่มันแบบดูน่ากลัวมากเกินไปนะบางทีปัญหาที่เราเจอมันอาจจะไม่ได้ดูใหญ่โตอย่างที่คุณหวาดกลัวไว้เลยนะคะ พอมันเกิดขึ้นจริง อาจจะเป็นปัญหาที่แก้ไขง่ายนิดเดียวก็ได้ แต่เราอาจจะคิดลบไปก่อน โดยเฉพาะถ้า ถ้าเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากกับสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น มันจะทำให้เราเครียดซะเปล่านะคะ ดังนั้นเราอยู่กับปัจจุบันดีกว่า มีปัญหาอะไรเราก็ค่อยๆแก้ไขกันไปด้วยสตินะ ก็จะนำพาคุณให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้ หรือใครที่ทำงาน เกี่ยวกับพวกเอกสารสัญญาต่างๆนะคะ เอกสารเยอะๆเนี่ยก็อาจจะต้องรอบคอบให้มากขึ้นทำเสร็จแล้วเราลองตรวจทานอีกรอบหนึ่งก่อนนะ ก่อนที่จะส่งงานต่อเพื่อป้องกันความผิดพลาด เพราะว่าถ้ามันผิดพลาดขึ้นมา มันก็เสียเวลางานตีกลับมาแก้ไขนะ เสียเวลาเสียเครดิตแถมยังอาจจะเสียค่าปรับด้วยก็ได้นะคะมีไพ่1ถ้วย เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความรักความสัมพันธ์ดีๆที่จะเกิดขึ้นนะ คุณอาจจะได้รับมิตรภาพดีๆจากคนรอบข้างก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของความรักนะ โดยเฉพาะคนโสดได้เจอคนที่ถูกใจนะ เจอคนที่เรารู้สึกหัวใจหวั่นไหว หัวใจพองโตนะ อยากรู้จัก อยากมอบความรู้สึกดีๆให้ ก็จะเป็นเรื่องของความรักใหม่ๆ หรืออาจจะเป็นรักครั้งใหม่ของคุณก็ได้ ใครที่อาจจะเพิ่งอกหักเสียใจนะ ก็มีโอกาสได้เจอรักที่ดี เจอคนที่จะเข้ามาดามหัวใจของเราโดยทันทีนะคะ แต่ว่าถ้าเรายังไม่สามารถลืมคนเก่าได้นะ ยังเจ็บยังทุกข์อยู่เลยนะคะ เราควรที่จะกลับมารักตัวเองก่อนนะ ทำตัวเองให้เข้มแข็ง เมื่อเรากลับมาเข้มแข็ง กลับมาสดใส กลับมาเป็นตัวคุณแล้วนะคะ เราค่อยเปิดใจนะ กับคนใหม่ๆก็ยังไม่สายนะ ทำให้เรามีความสุขก่อนนะคะ Kings of Cup นะ ก็โดดเด่นมากๆ คนโสดนะคะ คนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณนะ ค่อนข้างโปรไฟล์ดีอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ก็ต้องดูด้วยนะว่าเขามีแฟนแล้วหรือยังนะ โปรไฟล์ดีขนาดนี้นี่ไม่รู้จะโสดจริงๆหรือเปล่านะคะ ถ้ารู้ว่าเขาไม่โสด มีแฟนมีครอบครัวแล้ว เราก็อย่าไปสานต่อนะ ถอยห่างออกมาดีกว่า เพราะว่ามันยังมีคนอื่นๆ คนใหม่ๆให้คุณได้เลือกอีกเยอะเลยนะคะ มีไพ่5ถ้วยนะคะ เดี๋ยวเปิดอีก1ใบ เป็นไพ่ไฮโดรแฟนต์สำหรับใครที่อาจจะเคยทำผิดพลาด เคยล้มเหลวในอดีตนะคะ หรืออาจจะเพิ่งผ่านความสูญเสียนะ มีเรื่องของความเสียใจเกิดขึ้นนะ ก็เป็นสิ่งที่อาจจะทำให้คุณรู้สึก ดาวดิ่งนะท้อไม่มีพลังใจในการใช้ชีวิตนะอาจจะเป็นช่วงของการต้องกลับมาเยียวยาจิตใจนะคะแต่ก็เชื่อว่าคุณสามารถผ่านไปได้มันอาจจะมีวันที่แย่วันที่ดีสำหรับเราแต่จงคิดว่าชีวิตมันยังคงต้องก้าวเดินต่อไปข้างหน้านะเราทุกข์ได้เสียใจได้แต่ก็อย่าจมอยู่กับความทุกข์นานชีวิตมันยังคงต้องเดินต่อไปนะคะมันก็ต้องใช้ชีวิตกันต่อไปนะจงเชื่อว่า สิ่งดีๆกำลังรอคอยคุณอยู่ที่ปลายทางเสมอเราล้มเหลวได้ล้มได้เราก็สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งเอาความผิดพลาดความล้มเหลวนะมาเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์หรืออาจจะเป็นความเสียใจความทุกข์ใจต่างๆที่มันจะทำให้คุณเข้มแข็งมากขึ้นก็ได้ถือซะว่าเป็นการได้สร้างภูมิต้านทานชีวิตนะที่ดีที่เข้มแข็งมากขึ้นนะคะทุกๆเรื่องราวที่มันเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีล้วนแล้วเป็นสิ่งที่ดีเสมอจะทำให้คุณเก่งขึ้นเข้มแข็งมากขึ้นนะชีวิตกว่าจะประสบความสำเร็จมันก็ต้องผ่านอุปสรรคปัญหานะผ่านความยากลำบากด้วยกันทั้งนั้นแต่สุดท้ายแล้วนะชีวิตของคุณก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็มีความสุขนะคะเจอปัญหาอะไรก็อย่าได้ท้อนะจง อย่าได้ละทิ้งความตั้งใจแล้วก็อย่าได้ละทิ้งเป้าหมายของเรานะจงรับผิดชอบเป้าหมายนะรับผิดชอบความฝันของเราด้วยนะคะด้วยการลงมือทำแล้วก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้ไพ่ใบสุดท้ายจะเป็นไพ่ไฮโรแฟนต์นะคะ การกระทำความดีในช่วงที่ผ่านมาของคุณมันกำลังจะส่งผลดีแล้วนะใครที่กระทำความดีในรูปแบบต่างๆอานิสงส์ผลบุญกำลังจะช่วยหนุนนำนะคะบุญช่วยหนุนนำทำให้คุณพบเจอแต่ความสำเร็จนะพบเจอแต่สิ่งดีๆหรือโชคชะตาจะนำพาคนดีๆเข้ามาในชีวิตก็ได้นะคะนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะอยู่เคียงข้างคุณเสมอคอยอวยพรอวยชัยให้คุณทำอะไรก็ดูราบรื่นขึ้นนะคะไม่ติดขัดเหมือนที่ผ่านมานะกันสิ่งไม่ดีกันศัตรูหมู่มารไม่ให้มาทำอะไรคุณได้นะคนที่คิดร้ายกับเราเขาก็จะพ่ายแพ้ไปเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยแต่เราก็อย่าไป คิดแก้แค้นอย่าไปทำไม่ดีกับคนอื่นนะคะ จงให้อภัยกันอโหสิกรรมให้กันอาจจะทำยากนะคะแต่ถ้าเราไม่ทำอาจจะกลายเป็นตัวเราเองก็ได้นะที่มันมีแต่ความทุกข์มันมีแต่ความแค้นชีวิตมันก็คงจะไม่สามารถจะไปข้างหน้าได้นะคะดังนั้นนะก็ขอให้ อโหสิกรรมให้กันและกันนะใครอโหสิกรรมได้ก่อนก็จะมีความสุขในชีวิตได้ก่อนนะรวมถึงจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมากมายด้วยนะคะก็จะเป็นราศีนะที่จะมีข่าวดีเรื่องของเงินเรื่องของรายได้นะคะที่มันจะหลั่งไหลเข้ามาอาจจะเป็นช่วงที่คุณสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้นะมีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำจนทำให้คุณสามารถที่จะไปสร้างความฝันนะไปสร้างสิ่งที่คุณปรารถนาให้สำเร็จได้นะคะเจอปัญหาอะไรก็อย่าได้ท้อเพราะทุกๆปัญหามีทางออกมีทางแก้ไขแต่ถ้าปัญหาไหนที่มันเหนือการควบคุมเราก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปเรียนรู้นะกับสิ่งนั้นปรับตัวนะอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดแล้วก็จะทำให้คุณสามารถเข้าใจตัวเองเข้าใจกับสิ่งแวดล้อมรอบตัวทีนี้คุณก็จะใช้ชีวิตได้อย่างดีเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ระวังเรื่องของอารมณ์เราอาจจะมีเผลอบ้างนะคะที่หงุดหงิดง่ายโมโหง่ายอาจจะด้วย ความคาดหวังที่ค่อนข้างสูงบางทีโอเคแต่ว่าเราอาจจะมีเป้าหมายนะคะที่อยากจะทำให้สำเร็จแต่ถ้าเป้าหมาย มันดูยากเกินไปมันดูสูงเกินไปมันอาจจะเป็นการสร้างความกดดันให้กับตัวคุณได้นะบางทีเราก็ต้องลด ความคาดหวังลงบ้างแล้วก็ทำให้เต็มที่สุดความสามารถนะก็เชื่อเลยว่าคุณก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้นะคะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิตมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ